สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 10 คำแนะนำที่จริงใจที่สุดสำหรับคนอายุช่วง 20 ปีนะครับ ถ้าคุณอายุช่วง 20 ปีตอนต้น หรือว่ามีคนที่คุณรักอยู่ในช่วงอายุนี้ EP นี้ช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดโดยผมสุระนวลประดิษฐ์จะมาคุยกับคุณเรื่องคำแนะนำที่จริงใจที่สุดจากคนที่เคยผ่านวัยนี้มาแล้วหลายสิบปี ถ้าคุณรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ได้ อีก 10 หรือ 20 ปี หรือว่า 30 ปีข้างหน้า คุณจะไม่มีวันได้พูดประโยคที่เศร้าที่สุดของชีวิตมนุษย์ ที่ผู้คนจำนวนมากต้องพูดกับตัวเอง นั่นก็คือประโยคที่ว่า ถ้ารู้อย่างนี้ ข้อ 1 ห้ามดื่มเหล้าสูบบุหรี่หรือว่าเสพยา นี่คือความจริงที่คนหนุ่มสาวมักจะไม่ค่อยยอมรับกัน การสูบบุหรี่การใช้ยาเสพติดและการดื่มสุราในปริมาณมาก มันจะดูเหมือนว่าจะให้สัญญาว่าจะให้อิสรภาพ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันกลับสร้างกรงขังขึ้นมาเงียบๆนะครับ บุหรี่เหล้าสิ่งเสพติด เหล่านี้มันจะกระซิบบอกคุณถึงความตื่นเต้นทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ค้นพบบางอย่างทำให้คุณเป็นคนที่ยอมรับของบางสังคม แต่ว่าสิ่งที่มันทิ้งเอาไว้ก็คือความทรงจำที่เลือนลาง ความรู้สึกที่ตื้นเขิน และก็เวลาที่เสียไปแบบเปล่าประโยชน์นะครับ คนในวัย 20 บวกลบ มักจะอดใจไม่ไหวที่จะลองการหาความสุขและก็อิสรภาพจากสิ่งเหล่านี้ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนพิธีกรรมแห่งการเปลี่ยนผ่านจากวัยรุ่น หรือว่าวัยเด็กสู่วัยผู้ใหญ่นะครับ ที่คนรอบตัวทำกันจนเป็นเรื่องปกติ แต่ว่านอกจากพ่อแม่และก็คนที่รักคุณมากพอที่จะขัดใจคุณเพื่อสิ่งที่ดีจริงๆสำหรับคุณในระยะยาวแล้ว ก็ไม่ค่อยมีใครบอกคุณว่าความสุขแบบนั้นไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขที่ยั่งยืน คุณจะไม่ได้สร้างคุณค่าหรือว่ามูลค่าในตัวเอง และก็นอกตัวเองจากการทำแบบนั้นนะครับ คุณจะมองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกภูมิใจในคืนที่คุณไม่มีสติจำช่วงเวลาที่คุณคิดว่าสนุกมากมายไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ นี่ยังไม่นับถึงบางคนที่ไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวอีกแล้ว ความสนุกที่แท้จริงคืออะไร อิสรภาพที่แท้จริงคืออะไร นั่นคือการเต้นรำอย่างมีสติ หัวเราะอย่างสุดเหวี่ยงจากอารมณ์ขันที่แท้จริงที่ไม่ได้มาจากความรู้สึกหลอน และมีจิตใจที่แจ่มใสและก็มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ การดื่มเพื่อสังคมในปริมาณที่พอเหมาะนั้นเป็นเรื่องที่พอยอมรับได้ ช่วงเวลาเหล่านี้สามารถที่จะใช้สร้างสายสัมพันธ์และความทรงจำได้ แต่ว่าจงจำเป้าหมายของคุณไว้ การติดยา การติดแอลกอฮอล์อาจจะไม่ได้ทำให้คุณพังทลายในชั่วข้ามคืน แต่ว่ามันจะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ และหากว่าคุณเลิกมันได้ในภายหลัง คุณก็จะเห็นว่าค่ำคืนที่สนุกอย่างบ้าคลั่งเหล่านั้นที่คุณผ่านมา มันว่างเปล่าเพียงใด และหากคุณไม่เคยลองมันสักอย่าง แล้วคุณจะได้อะไร คุณก็จะได้สุขภาพ ได้พลังงาน และก็การควบคุมตัวเองกลับมาเป็นของคุณอีกหลายปีนะครับ ซึ่งเวลาเหล่านี้ที่คุณได้มาก็สามารถเอาไปสร้างสิ่งดีๆได้มากมายให้กับชีวิตของคุณได้นะครับ ในขณะที่คนอื่นพยายามที่จะรู้สึกมีชีวิตชีวาผ่านสารเคมี แต่คุณจะรู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริง แจ่มใส ตื่นตัว แล้วก็สร้างความทรงจำที่ไม่ต้องใช้สารใดๆ เพื่อที่จะจดจำ เลือกชีวิตที่ไม่ต้องหลีกหนีจากความเป็นจริงนะครับ 2. ออกกำลังกาย เล่นกีฬา ดูแลสุขภาพร่างกาย คิดว่าการออกกำลังกายเป็นการลงทุนในอนาคตของคุณ การวิดพื้น การจ็อกกิ้ง การออกกำลังกาย ล้วนแต่เป็นจดหมายรักที่คุณเขียนถึงตัวคุณในอนาคตนะครับ เมื่อตอนที่คุณอายุ 20 ต้นๆ คุณไม่ได้แค่กำลังสร้างรูปร่าง แต่ว่าคุณกำลังแกะสลักตัวตนของคุณ คุณจะเป็นคนที่ตื่นมาพร้อมกับพระอาทิตย์เพื่อพิชิตการวิ่งหรือไม่ หรือว่าเป็นคนที่รอคอยแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันจะมาถึง นิสัยของคุณกำหนดได้ ประโยชน์ของการออกกำลังกายนั้นมีมากกว่าแค่การส่องกระจกแล้วรู้สึกดี การดูดีเป็นแค่โบนัส แต่ผลกำไรภายในต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตของคุณ ความมั่นใจ วินัย การคลายเครียด พลังงาน กีฬาจะสอนให้คุณมีความยืดหยุ่น การทำงานเป็นทีม และรู้วิธีการล้มและลุกขึ้นมาใหม่ การออกกำลังกายไม่ได้มีไว้สำหรับนักกีฬาเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมีจิตใจที่เฉียบแหลม หัวใจที่แข็งแรง และก็มีชีวิตที่ดีขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักออกกำลังกายตัวยง หรือว่าเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับ แค่เต้นรำ ปีนป่ายจุดที่ไม่สูงมากนัก ว่ายน้ำ ชกมวย ยกน้ำหนัก หรือว่าแค่วิ่งจ็อกกิ้งง่ายๆ เพียงแค่เคลื่อนไหวร่างกาย เพราะว่าร่างกายที่เคลื่อนไหวคือชีวิตที่เคลื่อนไหว และเมื่อคุณมองย้อนกลับไปในช่วงวัย 20 ปีของคุณ คุณจะรู้สึกขอบคุณที่คุณได้หมั่นเคลื่อนไหวร่างกายจนกลายเป็นวิถีชีวิตของคุณ เริ่มเลยตอนนี้แล้วตัวคุณในอนาคตตอนอายุ 30 40 หรือแม้แต่ 70 ปี ก็จะขอบคุณตัวคุณในปัจจุบันนี้นะครับ ข้อ 3 เริ่มออมเงินตั้งแต่ตอนนี้ หากคุณเรียนรู้พลังของเงินตั้งแต่เนิ่นๆ อนาคตของคุณก็จะไม่ถูกควบคุมด้วยเงินนั้น การออมเงินในช่วงวัย 20 ปี ไม่ได้หมายถึงการมีเงินสดเท่านั้น แต่ว่ายังหมายถึงการสร้างอิสรภาพให้ตัวเองในอนาคตอีกด้วยนะครับ อิสรภาพในการที่จะปฏิเสธงานที่เป็นพิษ หรือว่างานที่คุณไม่ชอบ อิสรภาพในการได้ไปทำตามความฝันอันกล้าหาญของคุณ เงินทุกบาทที่คุณประหยัดได้ก็คือทหารในกองทัพแห่งความเป็นอิสระของคุณ มันไม่ใช่แค่การเป็นคนรวย แต่หมายถึงการเตรียมพร้อม คุณอยากจะเริ่มต้นธุรกิจของคุณเอง ลาพักร้อนได้เท่าที่อยากจะลา หรือว่าเดินทางรอบโลกหรือไม่ เริ่มต้นตอนนี้ ดอกเบี้ยทบต้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ใกล้เคียงกับเวทมนต์ที่สุดในชีวิตจริงของคนเรานะครับ เริ่มต้นทีละน้อย ออมอย่างสม่ำเสมอ แม้แต่ไม่กี่พันบาทต่อเดือน มันก็จะเพิ่มขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิด คุณไม่จำเป็นต้องทิ้งความสนุกสนานทั้งหมด เพียงแค่เลือกความสนุกสนานในแบบที่ฉลาดกว่า เลิกดื่มกาแฟหรู เตรียมอาหารกลางวันไปกินเอง ซื้อของมือสอง สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคุณหารายได้ได้เท่าไหร่ แต่ว่าสำคัญว่าคุณจะเก็บออมแล้วก็ลงทุนอย่างชาญฉลาดได้แค่ไหน อย่าปล่อยให้การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั้นหลอกคุณ สิ่งของฟุ่มเฟือยจะไม่ทำให้คุณอิ่ม แต่เสรีภาพต่างหากที่จะเติมเต็มคุณได้ เงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป็นถ้วยรางวัล จงใช้มันเพื่อสร้างชีวิตที่ทำให้คุณภาคภูมิใจ ไม่ใช่ชีวิตที่ทำให้คุณหมดตัว ช่วงวัย 20 ปีของคุณคือจุดเริ่มต้นจริงๆของชีวิตหลังจากที่คุณเป็นเด็ก อย่ารอจนถึงอายุ 40 แล้วถึงเริ่มทำตัวเหมือนว่าอนาคตของคุณมีความสำคัญ เริ่มต้นจากการเลือกในวันนี้นะครับ 4. คุณสามารถที่จะสนุกสนานแบบฟรีๆได้มากมายนะครับ ในโลกที่ขายความบันเทิงกันอยู่ตลอดเวลา เราก็อาจจะลืมไปว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนั้นฟรี จริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องออกไปเที่ยวกลางคืนด้วยเงินหลายพันบาท ซื้ออุปกรณ์ไฮเทครุ่นล่าสุด หรือว่าซื้อรถยนต์หรูเพื่อให้รู้สึกมีชีวิตชีวา ความสนุกคือทัศนคติที่อยู่ข้างในตัวคุณไม่ได้อยู่ที่ราคาของนะครับ ความทรงจำที่ดีที่สุดบางอย่างที่คุณจะสร้างได้ มันมักจะเกิดขึ้นรอบกองไฟกับเพื่อนๆในป่า หรือว่าบนภูเขาสูงที่พวกคุณปีนขึ้นไปด้วยกัน หัวเราะกับเรื่องตลกที่มาจากอารมณ์ขันส่วนลึก หรือว่าเล่นเกมกระดานกันตอนดึก ไม่ใช่ในคลับหรือว่าในผับที่เสียงดังแล้วก็เต็มไปด้วยไฟสีฉูดฉาด ความสนุกที่แท้จริงนั้นพบได้จากการเชื่อมต่อกับเพื่อนหรือว่าคนที่คุณรัก ความคิดสร้างสรรค์และความอยากรู้อยากเห็น ลองออกเดินทางท่องเที่ยวโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน สำรวจเส้นทางในป่า ไปกางเต็นท์กับเพื่อนๆในช่วงปิดเทอมหรือว่าวันหยุดยาว หรือว่าไปเล่นกีฬาในสวนสาธารณะใกล้บ้าน เรียนรู้ที่จะค้นหาความสุขในช่วงเวลาที่เรียบง่าย เพราะว่าช่วงเวลาเหล่านั้นคือช่วงเวลาที่จะมีความสุขเมื่อคุณอายุมากขึ้นนะครับ คุณจะพบว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เงินไปมากเท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้สึกอย่างไร อย่าไล่ตามไฮไลท์ชีวิตของคนอื่นในโลกโซเชียล แต่ว่าจงสร้างวิดีโอของคุณที่เต็มไปด้วยความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินในกระเป๋า อย่าเชื่อเครื่องดื่มโฆษณาแอลกอฮอล์ที่มักจะบอกคุณว่าให้ออกไปใช้ชีวิต โดยแฝงภาพแก้วเหล้าแก้วเบียร์หรือว่าสื่อถึงการดื่ม เพื่อแอบสะกดจิตคุณว่าการใช้ชีวิตคือการออกไปกินเหล้า จงประหยัดเงิน สร้างมิตรภาพและก็เพลิดเพลินไปกับความงามของความสุขง่ายๆในชีวิต คนที่ร่ำรวยที่สุดก็คือคนที่รู้จักใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องซื้อมัน และเมื่อคุณอายุ 20 ต้นๆ การค้นพบสิ่งนี้คือพลังพิเศษที่ซ่อนเร้นของคุณสำหรับอนาคตของคุณนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ฟัง EP นี้แล้วสนใจอยากจะอ่านเวอร์ชั่นที่เป็นบทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่ารูปแบบของไฟล์ e-book นะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปที่แจ้งเอาไว้ด้านล่างนะครับ ข้อ 5 อย่าซื้อของที่แบรนด์ของสินค้าเพียงอย่างเดียวนะครับ มายอมรับความจริงกันเถอะ ฉลากหรือว่าแบรนด์นั้นไม่ได้ทำให้คุณมีค่า คุณต่างหากที่มีค่า วัฒนธรรมการตลาดของโลกนี้พยายามที่จะโน้มน้าวให้คุณเชื่อว่าคุณค่าของคุณนั้นถูกเย็บติดกับโลโก้หรือว่าแบรนด์ แต่ว่าความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการใช้ของมีแบรนด์ที่แพงระยับ แต่ว่ามาจากการรู้ว่าคุณเป็นใคร โดยไม่จำเป็นต้องให้ใครยอมรับ หรือว่ามองด้วยสายตาอิจฉา เมื่อคุณสวมเสื้อผ้าธรรมดา ซื้อของบางอย่างแบบของมือสอง แล้วก็เดินอย่างภาคภูมิใจในตัวเอง ก็เท่ากับว่าคุณกำลังพูดกับตัวเองแบบชัดๆ แล้วก็ทรงพลังแบบเงียบๆว่า ฉันไม่จำเป็นต้องประทับใจใครเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี บิลเกตใส่เสื้อเชิ้ตราคา 10 เหรียญและเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ทำไมนะหรือ ก็เพราะคนฉลาดรู้ว่าวัตถุนิยมนั้นเป็นกับดัก มันเป็นหลุมทรายดูดทางการเงิน คุณเริ่มจมลงอย่างช้าๆ ในขณะที่คุณไล่ตามการยอมรับจากคนที่ไม่สำคัญอะไรกับชีวิตของคุณเลย เลือกคนที่มองเห็นตัวตนของคุณ ไม่ใช่เห็นแบรนด์ของคุณ เลือกความรู้สึกที่ได้รับจากสิ่งที่คุณใช้มันมากกว่าที่จะเลือกค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายให้กับมัน ทำให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยเรื่องราว ไม่ใช่เต็มไปด้วยสิ่งของ หากเพื่อนของคุณตัดสินคุณจากชุดที่คุณสวมใส่ หรือว่าข้าวของที่คุณใช้แทนที่จะตัดสินจากบุคลิกภายในของคุณ ก็ถึงเวลาแล้วที่จะอัปเกรดวงสังคมของคุณนะครับ ตู้เสื้อผ้าของคุณไม่ใช่สิ่งที่แสดงออกถึงความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออิสรภาพ อิสรภาพจากหนี้สิน เป็นอิสระจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เป็นอิสระจากการต้องพิสูจน์อะไรก็ตามเพื่อให้คนอื่นยอมรับ จงภูมิใจในความมีเหตุผล ความมั่งคั่งภายในแสดงถึงภูมิปัญญา ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเข้มแข็ง และเชื่อเถอะว่าไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่ใครสักคนรู้สึกสบายใจกับค่านิยมที่ตัวเองยึดถืออยู่นะครับ ข้อ 6 ใครๆก็ทรยศคุณได้ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณรู้จักหรือว่าไว้ใจพวกเขามากแค่ไหนก็ตาม ความอกหักไม่ได้มาจากคนรักเท่านั้น แต่จะมาจากเพื่อน ครอบครัว จากคนที่คุณคิดว่าพวกเขามั่นคงต่อคุณ การทรยศไม่เพียงแต่ทำให้คุณเจ็บปวดเท่านั้น แต่ว่ายังทำให้เกิดความรู้สึกคาดไม่ถึงอีกด้วย แต่สิ่งสำคัญก็คือคนเราต่างมีข้อบกพร่อง แม้แต่คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณที่สุดก็ยังมีด้านมืดและสิ่งเร้าบางอย่าง อาจจะมีบางคนหันหลังให้คุณด้วยเหตุผลที่คุณไม่เคยเข้าใจ และนั่นก็ไม่ใช่ความผิดของคุณ มันเป็นบทเรียนชีวิตที่ยาก แต่เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่ง อย่าให้กุญแจแห่งความสุขสงบของคุณนั้นไปอยู่ในมือของใครเลย ให้มันอยู่ในมือของคุณเสมอ นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องสร้างกำแพงกั้นตัวเอง แต่หมายความว่าคุณจะต้องสร้างขอบเขตของตัวเองขึ้นมา ใจดีได้แต่ต้องรอบคอบ เชื่อใจแต่ด้วยสติปัญญา รักอย่างเปิดใจ เมื่อถูกทรยศหักหลัง จงยอมให้ตัวเองเจ็บปวด แต่อย่าปล่อยให้มันทำให้คุณเป็นคนแข็งกระด้าง เรียนรู้จากมัน เข้มแข็งขึ้น คุณไม่ใช่การกระทำที่คนอื่นทำกับคุณ คุณคือสิ่งที่ทำให้ตัวคุณเองลุกขึ้นหลังจากที่ล้มลง และนี่คือความย้อนแย้ง ยิ่งคุณเจ็บปวดมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเข้าใจความรักมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าความรักที่แท้จริงนั้นมีความเสี่ยง จงศรัทธาในคนอื่น แต่จงยึดมั่นในคุณค่าของตัวเอง นั่นคือวิธีที่คุณจะเปิดใจและก็เข้มแข็งขึ้นนะครับ ข้อ 7 ประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์ใหม่ ถ้าคุณลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริง ก็มีโอกาสสูงที่มันจะเป็นตอนที่คุณทำอะไรใหม่ๆ จิตใจของเราถูกสร้างให้จดจำความแปลกใหม่ มันติดอยู่ในใจของเรา มันกระตุ้นเรา มันหล่อหลอมเรา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมครั้งแรกที่คุณลองทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ครั้งแรกที่คุณไปที่ใดที่หนึ่ง หรือว่าพบกับใครคนใหม่ มันจึงมักจะฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของคุณเหมือนกับรอยสัก คุณมักจะจำไม่ได้ว่าดูทีวีไปเป็นร้อยครั้งแล้ว แต่ว่าคุณจะจำการเดินทางครั้งแรกของคุณได้เสมอ จำการปีนเขาครั้งแรกของคุณ และจำการจูบครั้งแรกของคุณได้ ชีวิตขยายตัวขึ้นพร้อมกับประสบการณ์แปลกใหม่ทุกครั้ง ไม่จำเป็นต้องสุดโต่งหรือว่าแพงเสมอไป อย่างเช่นการแค่ลองชิมอาหารใหม่ๆ เข้าคลาสเรียนใหม่ๆ สำรวจเมืองที่ไม่เคยไป หรือแม้แต่เรียนภาษาใหม่ หรือว่าท่าเต้นใหม่ ทุกอย่างล้วนมีความสำคัญ ช่วงเวลาเหล่านี้จะช่วยเปิดโลกทัศน์ของคุณ เพิ่มความมั่นใจ สร้างเรื่องราวของคุณ สร้างนิสัยที่พร้อมจะพูดว่าใช่กับสิ่งใหม่ๆ ปล่อยให้ความกระตือรือร้นที่จะได้ประสบการณ์ใหม่ เป็นเข็มทิศนำทางชีวิตของคุณ คุณจะประหลาดใจว่าชีวิตจะสดใสขึ้นแค่ไหนเมื่อคุณก้าวออกจากเส้นทางเดิมๆ และอีกหลายปีต่อจากนี้คุณจะมองย้อนกลับไป แล้วก็พบว่าชีวิตของคุณจะไม่เบลอๆอีกต่อไป แต่ว่าจะเป็นภาพโมเสกของประสบการณ์ครั้งแรกที่สดใสและก็น่าจดจำ ไล่ตามประสบการณ์ของคุณ สร้างมันขึ้นมา นั่นคือวิธีที่คุณสร้างชีวิตที่รู้สึกสมบูรณ์แบบในภายหลังนะครับ ข้อ 8 ไปพบทันตแพทย์ทุก 6 เดือน แล้วก็แปรงฟันให้ถูกวิธี นี่อาจจะฟังดูเหมือนคุณแม่ของคุณกำลังพูด แต่ว่าลองมองความเป็นจริงก็ได้นะครับ รอยยิ้มของคุณมีความสำคัญมากกว่าที่คุณคิด สุขภาพช่องปากไม่ได้เกี่ยวกับฟันเพียงอย่างเดียว แต่ว่ายังส่งผลต่อร่างกายแล้วก็ความมั่นใจของคุณอีกด้วย เมื่ออายุ 20 ปีต้นๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งไปทุกอย่าง แต่การไม่สนใจไปพบทันตแพทย์ และพฤติกรรมการแปรงฟันแบบขี้เกียจก็ทำให้อาการแย่ลง วันหนึ่ง คุณจะตื่นมาพร้อมกับความเจ็บปวด หรือว่าแย่กว่านั้นก็คือค่ารักษาฟันที่สูงมาก การละเลยของการดูแลฟันจะทำให้คุณเสียเงินมากมาย และสูญเสียเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งไป นั่นคือรอยยิ้มของคุณ มันเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ การแปรงฟันวันละ2ครั้ง ใช้ไหมขัดฟัน และไปพบทันตแพทย์เพียงปีละ2ครั้ง สามารถที่จะช่วยรักษารอยยิ้มของคุณได้จริงๆไปอีกยาวนานนะครับ นอกจากนี้ยังเกี่ยวกับการเคารพตัวเองอีกด้วย เมื่อคุณดูแลฟันของตัวเองก็เหมือนกับคุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันคู่ควรที่จะดูแล อย่าปล่อยให้ปวดแล้วจึงเริ่มดูแล อย่ารอให้อายก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนแปลง ทำให้การดูแลสุขภาพช่องปากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ เป็นพิธีกรรมแห่งความรักตัวเอง ใช้เวลาเพียง 5 นาทีต่อวัน แต่ผลกระทบจะคงอยู่ตลอดชีวิต คุณในอนาคตจะยิ้มอย่างมั่นใจและปราศจากความเจ็บปวด และจะรู้สึกขอบคุณคุณตลอดไป ข้อ 9 มุ่งเน้นไปที่การมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพดี คุณมีร่างกายเพียงหนึ่งร่าง มีการเดินทางหนึ่งครั้งในชีวิตนี้ และมันจะคงอยู่ได้นานแค่ไหน นั่นขึ้นอยู่กับคุณเป็นส่วนใหญ่ วิทยาศาสตร์นั้นบอกเราชัดเจน นิสัยของคุณกำหนดชีววิทยาของคุณ การกินอาหาร การนอนหลับ การออกกำลังกาย และการจัดการความเครียด ล้วนส่งผลต่อการยืนยาวของเซลล์แต่ละเซลล์ของคุณ ยิ่งนานเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งอายุน้อยลงเท่านั้นในระดับเซลล์ คุณต้องการแก่ตัวอย่างสง่างาม มีพลัง และก็มีชีวิตที่ยืนยาวพอที่จะเพลิดเพลินไปกับความฝันทั้งหมดของคุณหรือไม่ ถ้าเป็นอย่างนั้น ให้ปฏิบัติต่อร่างกายของคุณเหมือนกับวิหารศักดิ์สิทธิ์ กินอาหารที่เป็นยารักษาคุณด้วย ไม่ใช่กินเพื่อทำร้ายคุณ ขยับร่างกายทุกวัน ปกป้องความสงบสุขของคุณราวกับว่าชีวิตคุณขึ้นอยู่กับมัน เพราะว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ช่วงวัย 20 ปีของคุณคือช่วงที่เมล็ดพันธุ์แห่งการมีอายุยืนถูกหว่านลงไป นี่ไม่ใช่เรื่องของความกลัวหรือว่าการคิดมาก แต่ว่าเป็นเรื่องของพลัง คุณมีพลังที่จะชะลอความแก่ ป้องกันโรค และมีชีวิตชีวาแม้แต่ในวัยชรา แต่ต้องเริ่มต้นตอนนี้เลย ไม่ใช่ช้ากว่า ช้ากว่าเสมอ และรางวัลคืออนาคตที่คุณไม่ได้แค่มีชีวิตอยู่ แต่ว่าคุณยังแข็งแรงสบายดี อย่าสนใจแค่จำนวนปีในชีวิตของคุณ แต่ว่าสนใจชีวิตในแต่ละปีของคุณนะครับ ข้อ 10 ค้นหาคนที่พิเศษที่สุดในชีวิตของคุณให้พบ ที่ไหนสักแห่งมีคนที่คุณจะรักมากที่สุดในแบบของคุณอยู่ คนที่ทำให้ทุกอย่างในชีวิตของคุณสมเหตุสมผล ให้พลัง ให้ความหวัง และทำทุกวันของคุณให้มีความหมาย ความรักแบบนี้ไม่ใช่แค่ความโรแมนติกแบบความรักในหนุ่มสาวทั่วไป แต่ว่าเป็นการเปิดเผยจิตใจของคุณ มันคือการค้นหาใครสักคนที่มองเห็นจิตวิญญาณของคุณ และรักทุกรอยแผลของคุณ รักทุกความแปลกประหลาดของคุณ รักทุกความฝันของคุณ จะหายากมาก และใช่แล้วมันคุ้มค่ากับการอกหักในเวลาที่คุณแสวงหาคนคนนั้น คุ้มค่ากับทุกค่ำคืนที่คุณเหงา คุ้มค่ากับทุกช่วงเวลาแห่งความสงสัยที่คุณต้องเดินผ่านไปเพื่อตามหาคนคนนั้น อย่ายอมแพ้เพียงเพราะว่าคุณเบื่อหรือว่าท้อถอยกับการค้นหา จงรอคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณเป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุด คนที่ทำให้ช่วงเวลาธรรมดาธรรมดารู้สึกเหมือนเวลาที่มีเวทมนต์ คนคนนั้นไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาจะสะท้อนความสมบูรณ์ที่คุณสร้างขึ้นมาภายในตัวคุณ แต่เมื่อคุณพบพวกเขาแล้วจงให้เกียรติพวกเขา ต่อสู้เพื่อพวกเขา สร้างชีวิตคู่ที่หยั่งรากลึกในความเคารพ เสียงหัวเราะ และก็จุดมุ่งหมายร่วมกันในชีวิต และหากคุณพบคนที่คุณจะรักได้อย่างสุดหัวใจแล้ว อย่ามองข้ามคนคนนั้น จงดูแลความรักนั้นราวกับว่ามันเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดที่คุณมี เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่คุณจะได้ใช้ชีวิตที่มีความสุข และก็มีความหมายไปตลอดชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เข้ามาและจากไป เต็มไปด้วยสิ่งที่อยู่เพียงชั่วคราว จงเป็นของใครสักคนตลอดไป นั่นคือคำแนะนำทั้งหมด 10 ข้อสำหรับคนที่อยู่ในช่วงอายุ 20 ปีนะครับ และก่อนจบคลิปนี้ขอแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นผลงานแปลของผมสุระนนท์ประดิษฐ์ซึ่งเป็นแอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับสำหรับท่านที่ชอบพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านหนังสือนะครับ เมื่อประมาณสัก 10 กว่าปีก่อนนะครับผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆที่มีอยู่ไม่ถึง100หน้านะครับแต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้าผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดาพลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเองหนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลนผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับหนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1902 หรือว่า 120 ปีมาแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษามียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า 40 ล้านเล่มด้วยกันนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิกอ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับเพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมาแต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีอยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้นก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่านแต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนดแต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้า 10 มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอแม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุดและดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิดเขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลาผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเองแล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเองชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้องเขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาดและกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับจากหน้าที่ 18 ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้นและแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผินแต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณและพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวยคนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจกแม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกันและจากหน้าที่ 28 เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจ แม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุดก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการแม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา129 บาทนะครับรวมค่าส่งทั่วประเทศและก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ e-book ให้ด้วยนะครับสามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ 2 วิธีนะครับถ้าจะสั่งทาง Line Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ @unlimitedmindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับสามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ